เทศบาลเมืองหัวหินได้เตรียมการละเล่นพื้นบ้านของเมืองหัวหินออกอากาศเช้านี้ที่หมอชิตค่ะ เวลา 13:30 น.วันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองหัวหิน นางสาวไพลินกองพันรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายศิรพันธ์กระมลปราโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายอุดมดวงแขประธานสภา นำสมาชิกสภาเทศบาล ประชุมร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ชุมชนหัวหินถิ่นมนต์ขลัง มีนางวราพร สื่อยันยงศิริ และคณะกรรมการร่วมด้วย ทางนี้เพื่อเตรียมจัดทำรายการการแสดง การละเล่นพื้นบ้านเมืองหัวหินในอดีต บันทึกเทปทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 7 เช้านี้ที่หมอชิต จัดเตรียมการแสดงอาทิการละเล่นผีพุ่งใต้ หมาจิ้งจอก หือยึด และอีกหลายรายการเพื่อนำการแสดงการละเล่นเก่าๆของเมืองหัวหิน เป็นการเผยแพร่สืบสานวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านของเมืองหัวหินในอดีตสำหรับการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมบันทึกเทปรายการ จะทำการฝึกซ้อมที่บริเวณชายหาดทะเล หน้าโรงแรมเซ็นทราแกรนด์บีชรีสอร์ทแอนด์วิลล่าหัวหิน วันอังคารที่ 13 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาสำหรับการละเล่นพื้นบ้านเมืองหัวหินนั้น นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ได้มีนโยบายรวบรวมการละเล่นที่มีอยู่เกือบ 10 รายการ ลงในหนังสือเพื่อเป็นตำราเรียนให้กับเด็กนักเรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินทั้ง 7 โรงเรียนแล้ว เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรม ศิลปะ และร่วมสืบสานการแสดงพื้นบ้านในอดีตของเมืองหัวหินต่อไป